หอยพวกนี้มันจะขึ้นมาแบบธรรมชาติครับ ไม่ต้องเลี้ยงเลยครับ เป็นหอยหวาน จุดนี้เป็นหอยหวาน แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นหอยแครง อีกจุดหนึ่งเป็นหอยนางรมนะครับท่านผู้ชม ที่เกาะที่ตะกี้หอยนางรม จุดนี้เป็นหอยหวาน มันจะมีตาอยู่นะครับท่านผู้ชม มันมีตา โอ้โห นอนอยู่นะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้ว โอ้โห เอาถุงมือที ถุงมือที
ปูดำอ่ะ
มา ใส่ เอาถุงอันเลย อันเลย
โดนนะ
ตัวใหญ่นี่
ฮะ
ตัวใหญ่
อันนู้นแล้วยังมีกันโคลนอยู่
ได้ทีเดียว
ได้ทีละ มันตั้งกล้องไว้เลย
นี่ มีในอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห หมานเลย นี่ โอ้โห ก่อนจะกลับนะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวไปล้าง ไปล้าง เดี๋ยวล้างก่อนนะครับ โอ้โห แดงเหมียมเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอด ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว ก่อนจะกลับนะครับท่านผู้ชม พี่วันก็เดินกลับไปแล้วนะครับ แต่ก่อนจะกลับอยู่ในรูนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเค ตอนนี้ได้เดินทางกลับเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ